สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เจ เค Review ช่องที่เราจะพาทุกคนไปพบกับการรีวิวรถยนต์ มอเตอร์ไซค์รวมถึงยานพาหนะที่ล้ำสมัยจากทั่วทุกมุมโลก และวันนี้เราจะมาพูดถึงที่สุดของรถไฟความเร็วสูงที่กำลังได้รับการจับตามองจากทั่วโลก นั่นคือรถไฟชินคันเซ็น เอ็น เจ็ดศูนย์ศูนย์ เอส รุ่น Supreme ที่พร้อมจะก้าวเข้าสู่ปี สองพันยี่สิบหก อย่างเต็มรูปแบบ รถไฟความเร็วสูงชินคันเซ็น เอ็น เจ็ดศูนย์ศูนย์ เอส ไม่ใช่เพียงแค่การอัปเกรดจากรุ่นเดิมเท่านั้น แต่เป็นการปฏิวัติใหม่ของการเดินทางด้วยเทคโนโลยีทางรางที่ญี่ปุ่นสร้างชื่อมาอย่างยาวนาน จุดเด่นที่ทำให้รถไฟรุ่นนี้แตกต่างจากรุ่นก่อน คือดีไซน์ที่เรียกว่า Dual Supreme Wing Nose ซึ่งเป็นจมูกด้านหน้าที่ยาวและโค้งมนออกแบบให้มีความลู่ลมมากขึ้น ความยาวของหัวรถไฟถึง สิบจุดเจ็ด เมตร ช่วยลดแรงต้านอากาศลดเสียงสะท้อนเมื่อวิ่งเข้าสู่อุโมงค์และยังช่วยเพิ่มเสถียรภาพขณะวิ่งด้วยความเร็วสูงสุด ในเรื่องความเร็ว เอ็น เจ็ดศูนย์ศูนย์ เอส สามารถวิ่งได้สูงสุดถึง สามร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ในการให้บริการจริงจะถูกจำกัดที่ประมาณ สองร้อยแปดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงเพื่อความปลอดภัยและประหยัดพลังงาน ถือเป็นความเร็วที่สูงมากเมื่อเทียบกับเครือข่ายรถไฟทั่วโลก การออกแบบตัวรถเป็นโครงสร้างแบบ lightweight อลูมิเนียมอลลอยที่ทั้งแข็งแรงและน้ำหนักเบาทำให้การใช้พลังงานมีประสิทธิภาพมากขึ้น โดยมีการนำระบบ traction ใหม่ที่ใช้ซิลิคอนคาร์ไบด์อินเวอร์เตอร์เข้ามาใช้เพื่อลดการสูญเสียพลังงานและลดเสียงรบกวน ด้านในตัวรถ เอ็น เจ็ดศูนย์ศูนย์ เอส ถูกออกแบบมาเพื่อความสะดวกสบายสูงสุด ห้องโดยสารกว้างและมีการจัดที่นั่งแบบ สามบวกสอง พร้อมเก้าอี้ที่สามารถปรับเอนได้มากขึ้น พื้นที่วางขากว้างขึ้นและมีที่ชาร์จ ยู เอส บี และปลั๊กไฟสำหรับผู้โดยสารทุกที่นั่ง ระบบไฟเลดที่สว่างนุ่มสบายตาและช่องเก็บสัมภาระที่ใหญ่ขึ้น นอกจากนี้ยังมีห้องน้ำที่ทันสมัย รวมถึงสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับผู้สูงอายุและผู้พิการ ทำให้ทุกการเดินทางเต็มไปด้วยความสะดวกสบาย อีกหนึ่งคุณสมบัติที่โดดเด่นของ เอ็น เจ็ดศูนย์ศูนย์ เอส คือความเงียบและเสถียรแม้ว่าจะวิ่งด้วยความเร็วสูงมากก็ตาม ระบบช่วงล่างและระบบกันสะเทือนถูกปรับปรุงใหม่ ทำให้การสั่นสะเทือนลดลงอย่างเห็นได้ชัด ภายในขบวนยังมีระบบควบคุมแรงดันอากาศเพื่อไม่ให้ผู้โดยสารรู้สึกอึดอัดเวลารถไฟผ่านอุโมงค์ที่ยาว ระบบความปลอดภัยเป็นหัวใจหลักของรถไฟรุ่นนี้ เอ็น เจ็ดศูนย์ศูนย์ เอส ใช้เทคโนโลยี Active Suspension และระบบ Automatic Train Control รุ่นล่าสุดที่สามารถตรวจจับและควบคุมความเร็วอัตโนมัติ รวมไปถึงระบบเบรกแบบ Regenerative Braking ที่ช่วยชะลอรถอย่างปลอดภัยและยังคืนพลังงานกลับเข้าสู่ระบบไฟฟ้าอีกด้วย ในกรณีเกิดแผ่นดินไหวหรือเหตุฉุกเฉิน ระบบ Earthquake Detection จะทำให้รถหยุดอัตโนมัติทันทีนับว่าเป็นการปกป้องผู้โดยสารขั้นสูงสุด อีกสิ่งที่ทำให้ เอ็น เจ็ดศูนย์ศูนย์ เอส พิเศษมากคือการออกแบบแบบ modular สามารถปรับจำนวนตู้โดยสารได้ตั้งแต่ แปด ตู้ไปจนถึง สิบหก ตู้ขึ้นอยู่กับเส้นทางและจำนวนผู้โดยสารที่ต้องการให้บริการ ความยืดหยุ่นนี้ทำให้การใช้งานในประเทศอื่น ๆ เป็นไปได้ง่ายขึ้นไม่ว่าจะเป็นการนำไปใช้ในเอเชียหรือภูมิภาคอื่น ๆ ในเชิงเศรษฐกิจรถไฟรุ่นนี้เป็นการแสดงศักยภาพของญี่ปุ่นในการรักษาความเป็นผู้นำด้านรถไฟความเร็วสูง และยังเป็นตัวแทนในการขยายตลาดไปยังต่างประเทศ เช่นโครงการรถไฟความเร็วสูงในประเทศไทยที่มีการพูดถึงความเป็นไปได้ในการใช้เทคโนโลยีนี้เช่นกัน การเปิดตัวของ เอ็น เจ็ดศูนย์ศูนย์ เอส ทำให้ตลาดการเดินทางด้วยรถไฟความเร็วสูงกลับมาคึกคัก และเป็นการแข่งขันที่ท้าทายกับประเทศจีนและยุโรปที่ต่างก็พัฒนาเทคโนโลยีด้านนี้เช่นกัน ด้านสิ่งแวดล้อม เอ็น เจ็ดศูนย์ศูนย์ เอส ใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนมีเสียงรบกวนต่ำเหมาะกับการใช้งานในเมืองที่มีประชากรหนาแน่น ถือเป็นการเดินทางที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากกว่าการเดินทางด้วยเครื่องบินในระยะกลาง สำหรับประสบการณ์ผู้โดยสารนอกจากความเร็วความสะดวกสบายและความปลอดภัยแล้ว เอ็น เจ็ดศูนย์ศูนย์ เอส ยังให้ความรู้สึกหรูหราทันสมัยและมั่นใจได้ว่าทุกการเดินทางจะตรงเวลาอย่างที่ชื่อชินคันเซ็นสร้างมาตรฐานไว้มาโดยตลอด ผู้โดยสารสามารถเดินทางจากโตเกียวไปโอซาก้าได้ภายในเวลาเพียง สอง ชั่วโมงครึ่งเท่านั้น ซึ่งเร็วกว่าการนั่งเครื่องบินในแง่ของเวลาเดินทางรวมทั้งหมด การมาของชินคันเซ็น เอ็น เจ็ดศูนย์ศูนย์ เอส ในปี สองพันยี่สิบหก ถือเป็นก้าวสำคัญของการเดินทางด้วยรถไฟความเร็วสูง เพราะมันไม่ใช่เพียงการพัฒนาตัวรถ แต่ยังเป็นการพัฒนาประสบการณ์ผู้โดยสาร ความยั่งยืนและอนาคตของระบบคมนาคมที่ทั่วโลกกำลังจับตามอง รถไฟรุ่นนี้จึงไม่ได้เป็นเพียงพาหนะ แต่เป็นสัญลักษณ์ของนวัตกรรมและวิศวกรรมระดับโลก สำหรับใครที่รักการเดินทางชื่นชอบเทคโนโลยี หรือเป็นแฟนของรถไฟความเร็วสูงชินคันเซ็น เอ็น เจ็ดศูนย์ศูนย์ เอส Supreme คือสิ่งที่คุณไม่ควรพลาด และเราจะคอยติดตามความคืบหน้าทางด้านเทคโนโลยีและการใช้งานจริง เพื่อนำมารีวิวให้คุณได้รับชมก่อนใคร หากคุณชอบการรีวิวสไตล์นี้ และอยากติดตามข้อมูลใหม่ๆเกี่ยวกับรถยนต์มอเตอร์ไซค์และยานพาหนะสุดล้ำจากทั่วโลกอย่าลืมกดติดตามช่อง เจ เค Review เพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตครับ